นู่นขับรถออกไปทางเข้า
สุดพิเศษ
ฮะ
เมนูสุดพิเศษ
สูตรพิเศษยังไง
ยำปลากระป๋อง
ตื่นหรือยังเนาะ แรม
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสองล้อแบกกล้องเที่ยวอีกแล้วนะคะ ห่างหายกันไปนานมากเลยนะคะสำหรับพวกเราไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดระบาดรอบที่2นะคะ ก็ไม่ได้ไปไหนเลย ตอนนี้เราอยู่ที่สุพรรณบุรีนะคะ
เราจะไปไหน
อะไรนะ
เราจะไปกางเต็นท์ที่
กางเต็นท์ อ่างเก็บน้ำ
อ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะครับ
ลำ
แต่ไม่รู้ว่าจะไปกางที่ไหน เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ว่าจะไปที่ไหนนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อเนาะ อีก70 โล
อือหือ
ถึงอ่างเก็บน้ำ ตอนนี้ก็ กี่โมงแล้ว ตอนนี้ 5:12 อีก70 โล ยังไม่รู้ว่าจะไปกางตรงไหนเลย เดี๋ยวไปขี่หากัน ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาในหุบเขาแล้วนะ ถ้าเราจะไปบ้านตะหลังแล้วก็เลี้ยวขวา นี่เราจะเลี้ยวซ้ายเหรอ นี่ไงลำตะเพิน Camping นี่ไง ตรงนี้ก็เต็มแล้วเนี่ย สุดแล้วเนี่ย อ๋อ น้ำมันขึ้นแบบ เอาไง ไปดูนี่ไหม ไร่แตงโมไหม นู่นขับรถออกไปทางเข้า นี่เหรอ เข้าไปนี่เหรอ ตรง อ้าวดับเกียร์สี่ อ๋อต้องเดินข้ามสะพานเหมือนกันเลย ไปถามก่อนไหม เราก็ไม่รู้ โอเคนะตอนนี้เรามาถึงแล้วที่ไหน
ไร่แตงโม
ไร่แตงโม
อือหือ
เดี๋ยวไปติดต่อ
ติดต่อ
กางเต็นท์กัน
กลางเต็นท์
ทำไมถึงเลือกไร่นี้ คนไม่เยอะ
คนไม่เยอะ
นี่นะคนไม่เยอะนะครับ <laughs> มี หลายคันมาก ติดต่อเช็คอิน เรียกกัน
ติดต่อที่พักหน่อยค่ะ เดี๋ยวลูกค้าลงทะเบียนให้เลยเนาะ ทั้งสองคนเลย เลขบัตรประชาชน
บรรยากาศ ดีมาก แต่แดม ทำอะไรอยู่
ตอนนี้เรากำลังทำข้าว
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ชมบรรยากาศลมแรงมาก นี่เต็นท์ของเรา ลมแรงมาก นี่แม่บ้านกำลัง ทำกับข้าว
เมนูวันนี้สุดพิเศษ
ฮะ
เมนูสุดพิเศษ
สูตรพิเศษยังไง
ยำปลากระป๋อง แล้วก็
พิเศษยำปลากระป๋อง
ไข่ต้ม พกมะนาวมาเอง
มะนาวพกมาเอง
พกมาจากบ้านนะจ๊ะ ใช่อะไรนะ
บรรยากาศดีมากครับดูดิ เขาเปิดไฟให้ด้วยนะ
ปิดแต่ว่า
เข้าเท่าไหร่นะค่ากางเต็นท์
150 บาทต่อคน เงียบสงบหรือว่ามันไม่มีคนหรือเปล่า
ฝั่งนู้นคนเยอะเนาะ อย่ามาเป่าอะไรนะ ที่นอน เป่าลม แต่เราจะใช้อันนี้เป่าแทน วันนี้มี3เต็นท์นะครับ ห่างกันประมาณ10 เมตร
กินง่ายๆแล้วก็นอน
รีบกินรีบนอนเหรอ พรุ่งนี้มาชมบรรยากาศเหรอ
อืม เอาไหมเอาไหม
อ๋อ เดี๋ยวพาเดินชมบรรยากาศนะครับ มีสะพานด้วย
มาค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ก็ได้เวลานอนแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่ม 42 นาทีดึกแล้วดึกมากๆเลย
เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศตอนเช้าเนาะ
ใช่แล้ว
ตื่นหรือยังเนาะ ยังไม่ตื่นนะลักษณะยังไม่ตื่น สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวจะพาไปพายเรือ นี่ก็ได้ใส่ชุดละ ก็จะมีบริการเรือพายักเลยนะ ชั่วโมงละ50นะครับ นี่พี่สองคนนั้นไปละ บรรยากาศตอนเช้า อากาศเย็นมาก 21 องศา แต่กลางวันนี่ร้อน ตอนนี้รับสกอยขึ้นมาแล้ว ติดริมฝั่งเลย ครับตอนนี้เราก็ นำเรือมาจอดแล้วนะ ร้อนละเริ่มร้อนละ แล้วก็ นัดได้เหมือนเดิม กดเปรียบ บรรยากาศตอนเช้านะครับ ลานกางเต็นท์เราจะอยู่ฝั่งโน้นนี่จะเป็น โซนที่ติดต่อแล้วก็ ติดต่อเข้าบริการแล้วก็ร้านกับข้าวเนาะ เช้านี้ก็คงกินข้าวที่นี่แหละ เดินผ่านสะพาน นี่รถเราจอดอยู่ตรงนี้นะ
กลับแล้วเพราะว่าแดด
กลับแล้ว <laughs> แดดแรงมาก นี่ขนาด ยังไม่8 โมงเลย นี่เต็นท์ของเรา อะไรนะ
แต่ว่าที่นี่คือ แบบพระอาทิตย์ขึ้นแบบสวยมาก สวยนะ เพราะว่า
พระอาทิตย์ขึ้นจะฝั่งตรงข้ามเลยนะ
ฝั่งตรงข้ามสวย
พระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก
สวยมาก
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูป
เพราะว่าพายเรืออยู่ <laughs> ดวงเบลอเลย แล้วตอนนี้กำลังร้อนมาก
อืมกำลังร้อนต้องรีบมา
ก็เลยเก็บเต็นท์ดีกว่า
ขอกินกาแฟสักแก้วก่อนนะจ๊ะ
อากาศเป็นไงบ้างครับ
ตอนเช้าก็เย็น เย็นแล้วก็
เมื่อคืนไม่เย็นเหรอ
เมื่อคืนก็มาเย็นตอนเช้านี่แหละ ไม่หนาว นอนในเต็นท์ไม่หนาว
อุณหภูมิประมาณ21 องศานะครับ
ใช่แล้ว ประมาณนั้นแหละ
ไปกินกาแฟกันแล้ว
กินกาแฟแล้วก็เก็บเต็นท์
เต็นท์แตงโม ไอ้ดำดำ ไม่ขึ้น โอเคนะครับเราเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อือฮึ
ไปไหนต่อ
กลับบ้าน
กลับบ้านหรือไปไหนต่อไม่รู้นะครับไม่มีแผน
ไม่มีแผนไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยวไปหากับข้าวกินก่อนเนาะ
ๆหาข้าวกิน
นี่เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แดด
แดดกำลังแรง
กำลังแรง
อือฮึ
โอเคเดี๋ยวไปกันเลยเนาะ ปกติรถจะจอดด้านนอกนะครับนี่คือตรงจอดรถแล้วก็ เข็นของเข้าไป เอาของลง ทางเข้าก็มีฝุ่นนิดหน่อย โอ้ยฝุ่น ถ้าหน้าฝนก็เละ อ๋อภูเตย หมอกเยอะขนาดนี้เหรอภูเตย
หวยออกอะไร
อะไรนะ
หวยออกอะไรนะ เอาใหม่เอาชัดๆดิ
ไม่